สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AoFTH นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Viking Rise นะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันโค้ดให้เพื่อนๆชาว Viking นะครับผมโค้ดแรกครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม โค้ดแรกก็พิมพ์ไปเลยครับ วี ที อาร์ เอช ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด นะครับผมโค้ดแรก แล้วก็ทุกโค้ดที่ผมกรอกไปนะครับ ก็จะรับให้ดูเลยนะครับว่า เอ่อเป็นโค้ดจริงนะครับ รับได้จริงนะครับ จะเป็น เอ่อลูกแก้วสุ่มนะครับ โอเคต่อไปโค้ดที่สองครับผม ตามนี้เลยแล้วก็โค้ดแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ เอ่อรายละเอียดข้างล่างนะครับผมใต้คลิปนะครับผม โอเคโค้ดที่สองก็รับไปครับผม โค้ดที่สามครับผมตามนี้เลยนะครับผม ก็ผมก๊อปวางอย่างเดียวนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ คัดลอกไปก๊อปวางได้เลยนะครับผมผมหามาให้ครับ โอเคแล้วก็เข้ามารับในระบบนะครับ กล่องจดหมายครับผม ต่อไปครับโค้ดที่สี่ครับผม จัดไปนะครับโค้ดที่สี่ครับ แล้วก็มารับเหมือนเดิมนะครับ ในกล่องจดหมายนะครับผม แล้วก็โค้ดที่ห้าครับ โอเครับไป แล้วก็มารับ ที่กล่องจดหมายเหมือนเดิมครับ ก็มีทั้งหมดห้าโค้ดนะครับผม ห้าโค้ดครับเป็น หนึ่งร้อยเพชรแล้วก็เป็น เอ่อลูกแก้วสุ่มนะครับตัวละครนะครับผมได้ห้าโค้ดนะครับผม โอเคก็ตามนี้เลยนะครับผม ห้าโค้ด ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อยากให้มาแจกโค้ดก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ